กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยคมนาคมค่ะ และวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปดูยานพาหนะต่างๆ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันค่ะ มาค่ะเด็กๆ มารู้จักความหมายของการคมนาคมกันค่ะ คมนาคมเป็นการเดินทางติดต่อขนส่งคน สัตว์ สิ่งของจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง การคมนาคมมีสามประเภท ได้แก่ ทางบก ทางน้ำ และก็ทางอากาศค่ะ ความสำคัญของยานพาหนะ ยานพาหนะมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์ ทำหน้าที่รับส่งคนระหว่างบ้านกับหน่วยงาน และช่วยให้ความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ความหมายของยานพาหนะ ยานพาหนะหมายถึงวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายขนส่งไปได้ ยานพาหนะส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ เช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถไฟ เป็นต้น มาค่ะเด็กๆ มาเรียนรู้ประโยชน์ของยานพาหนะกันค่ะ ยานพาหนะช่วยให้เราเดินทางไปที่ต่างๆได้สะดวกและรวดเร็ว ยานพาหนะแต่ละประเภทมีลักษณะและวิธีการเดินทางต่างกันตามความเหมาะสมของสภาพแวดล้อม เช่น ถนน แม่น้ำ และก็ทะเลค่ะ เรามาดูการเดินทางทางบกกันนะคะเด็กๆ การเดินทางบนท้องถนนโดยรถยนต์ชนิดต่างๆ เช่นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถไฟ เป็นต้นค่ะค่ะ เรามาดูยานพาหนะทางบกกันค่ะ รถไฟค่ะ รถยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์ค่ะ รถจักรยาน ต่อไปเป็นการปฏิบัติตนเมื่อต้องเดินทางทางรถนะคะเด็กๆ หนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือ สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำคือไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะ และเวลาเด็กๆนั่งรถยนต์ ต้องสวมเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำคือไม่สวมเข็มขัดนิรภัยค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางทางรถไฟค่ะเด็กๆ อันที่หนึ่งเลยนะคะ ห้ามขึ้นลงขณะที่รถไฟกำลังเคลื่อนที่อยู่ค่ะ ห้ามยื่นส่วนต่างๆ ออกนอกหน้าต่างขณะที่รถไฟกำลังเคลื่อนอยู่ด้วยค่ะเด็กๆ และก็ห้ามกระโดดลงก่อนถึงสถานีค่ะ อันตรายมากเลยนะคะ ข้อควรปฏิบัติตนในการข้ามถนน หนึ่ง ข้ามถนน ตรงทางม้าลายค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ว่ามันจะเป็นสีขาวสลับกับสีดำนะคะ เดินขึ้นสะพานลอยค่ะ ต่อไปเป็นการเดินทางทางน้ำค่ะ การเดินทางทางน้ำเป็นวิธีการขนส่ง โดยการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทาง เช่น เรือชนิดต่างๆค่ะ ยานพาหนะทางน้ำ เรือค่ะเด็กๆ เรือพายค่ะ เรือใบค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางทางน้ำค่ะ เด็กๆควรใส่เสื้อชูชีพไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ การเดินทางทางอากาศ การเดินทางทางอากาศลำเลียงคน สัตว์ และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ เช่น เครื่องบิน จรวด เป็นต้นค่ะเด็กๆ เรามาดูยานพาหนะทางอากาศกันค่ะ ว้าว บินมาแล้วค่ะ เครื่องบินนั่นเองค่ะเด็กๆ ว้าว ลอยมาแล้วค่ะ บอลลูนค่ะ คล้ายๆเครื่องบินเลยค่ะเด็กๆ แต่ไม่ใช่เครื่องบินนะคะ เขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ต่อมาเรามาดูการปฏิบัติตนตามกฎจราจรกันอีกครั้งนะคะ ข้ามถนนทางม้าลายเสมอค่ะเด็กๆ และเมื่อนั่งรถยนต์เด็กๆควรคาดเข็มขัดนิรภัยทุกๆครั้งเลยนะคะ และก็ไม่วิ่งเล่นบนถนนขณะที่มีรถกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะคะเด็กๆ อันตรายมากค่ะ การข้ามถนนบนทางม้าลายเด็กๆควรรอสัญญาณไฟหรือช่วงเวลาที่ไม่มีรถก่อนนะคะ ถ้ามีรถเด็กๆก็ต้องรอก่อนค่ะ หรือสัญญาณไฟว่าให้ข้ามได้ค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อขึ้นสะพานลอย เด็กๆควรขึ้นตามลูกศรเวลาขึ้นหรือลงนะคะ ไม่ผลักหรือเล่นกันนะคะ ระวังจะตกค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ กับยานพาหนะกับการคมนาคมในรูปแบบต่างๆ มีกี่รูปแบบคะ มีการคมนาคมทั้งหมด สาม รูปแบบใช่ไหมคะ ที่หนึ่งคืออะไรคะ การคมนาคมทางบก ทางบกมีอะไรบ้างคะ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ จักรยานใช่ไหมคะ ส่วนการคมนาคมทางที่สองก็คือ ทางน้ำ ทางน้ำก็คือเรือ และทางที่สามก็คือทางอากาศใช่ไหมคะ ทางอากาศก็คือเครื่องบินนั่นเอง และเด็กๆล่ะคะ ชอบยานพาหนะในการคมนาคมทางไหนคะ สำหรับครูมิ้มนะคะ ชอบขับรถยนต์ค่ะ เพราะว่าคุณครูมิ้มขับรถเป็นค่ะ และเด็กๆล่ะคะ ชอบยานพาหนะในการคมนาคมทางไหนคะ ชอบทางไหนมาเล่าให้คุณครูมิ้มฟังบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมิ้มต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ ช่องครูมิ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ